สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์พี่ๆนะคะ ที่ถามข้าวมันไก่หน้ามอเข้ามานะคะว่าข้าวมันไก่หน้ามอหุงข้าวแต่ละครั้งคนหม้อข้าวกี่รอบนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอคนหม้อข้าวทั้งหมด2รอบนะคะ รอบแรกก็คือให้คนหลังจากที่เราเสียบหม้อไฟ เสียบหม้อหุงข้าวไปได้สักประมาณ10นาทีนะคะ ก็ให้คนหม้อข้าวเลยนะคะ พอรอบที่2นะคะหม้อข้าวเริ่มเดือดนะคะ เริ่มเดือดก็ให้คนอีกรอบเป็นรอบที่2นะคะ คนไปสักพักน้ำก็จะแห้งพอดีนะคะ นี่คือการคนหม้อข้าวรอบแรกนะคะ ก็คือคนตอนน้ำเยอะแบบนี้นะคะ รอบที่2ก็คือ คนตอนน้ำเดือดนะคะ ก็คนไปสักพักหนึ่งจนน้ำแห้งจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะคะ ก็ไม่ต้องทำอะไรต่อเลยนะคะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้แล้วก็รอให้หม้อข้าวดีดนะคะ หลังจากที่หม้อข้าวดีดแล้วเราก็ยังจะไม่เปิดฝาหม้อนะคะ ก็คือจะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้แบบนี้นะคะ ผ่านไปสัก 10-20 นาทีเราค่อยมาเปิดหม้อข้าวนะคะ ก็พอเปิดหม้อข้าวออกมานะคะ ก็จะมีพวก ใบเตยขิงนะคะ แล้วก็เศษกระเทียมนะคะที่เราใส่ไปในหม้อข้าวเพื่อให้ข้าวของเรามีความหอมน่ารับประทานนะคะ เราก็จะมาใช้ที่คีบเก็บใบเตยเก็บขิงนะคะ แล้วก็กระเทียมที่ลอยอยู่บนหน้าหม้อข้าวออกให้หมดนะคะ จากนั้นเราก็ใช้พายนะคะโยงข้าวขึ้นแบบนี้นะคะ กลับบนลงล่างกลับล่าง ขึ้นบนนะคะ ก็ให้ทำแบบนี้ทุกหม้อนะคะ เพื่อที่เวลาตักข้าวแล้วข้าวจะได้ไม่แน่นนะคะ ก็ เม็ดข้าวก็จะ เป็นเม็ดเรียงสวยแบบนี้นะคะ
วันนี้ข้าวมันไก่หน้ามอก็จะหุงทีเดียวพร้อมกัน3หม้อเลยนะคะ เพราะว่าข้าวมันไก่หน้ามอมีออเดอร์จากลูกค้านะคะ วันนี้ก็ออเดอร์เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องหุงทีเดียว3หม้อเลยนะคะ ส่วนใครที่กำลัง ทำขายนะคะ เปิดร้านใหม่ๆ ลูกค้ายังไม่เยอะก็แนะนำว่าให้ใช้หม้อหุงข้าว ลูกเล็กนะคะ ค่อยๆทยอยหุงเทขายไปเรื่อยๆนะคะ และข้อดีของการใช้หม้อหุงข้าวลูกเล็กทยอยหุงขายไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวเหลือก็จะทำให้ข้าวเหลือไม่เยอะค่ะ